peperoday คืออะไร จุดเริ่มต้นมาจากไหน แล้วมันเหมือนขนมอะไรที่บ้านเรา เทศกาลนี้เหมือนกับเทศกาลอะไร ตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันนี้มีคำตอบค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ พบกับตันหยงอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องวัน peperoday นะคะ peperoday นะคะ ก็คือวันที่หนุ่มสาวเกาหลีนะคะ มอบขนมเปเปโร่ให้แก่กันแทนการมอบความรักนะคะ มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับวันวาเลนไทน์เลยนะคะ วันวาเลนไทน์ก็จะมอบดอกไม้ใช่ไหมคะ แต่วันเปเปโร่วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ก็จะมอบขนมนี่เลยค่ะ ขนมเปเปโร่ให้แก่กันนะคะ ขนมเปเปโร่นะคะ ก็จะคล้ายๆกับขนมป๊อก ก็เหมือนขนมป๊อกกี้ค่ะ เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหลายรสมากเลยนะคะ มีหลายรสเลยนะคะ อันนี้หยงซื้อมาก็ยังไม่ครบทุกรสนะคะ อร่อยนะคะ เหมือนขนมป๊อกกี้บ้านเรานะคะ ก็เกาหลีก็จะให้ความสำคัญในเทศกาลมอบขนมเปเปโร่ให้แก่กันนะคะ เพื่อความกระชับรักนะคะ หรือว่าให้คนที่แอบรัก ให้เพื่อน ให้พ่อ ให้แม่ ให้คนที่เรารักได้หมดทุกคนนะคะ จุดเริ่มต้นของเปเปโร่มาจากไหนก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ มีนักเรียนหญิงมอต้นในเมืองปูซานนะคะ มอบขนมเปเปโร่ให้แก่กันนะคะ แทนความรู้สึกที่บอกว่าขอให้เธอหุ่นผอมบางเหมือนขนมเปเปโร่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ เทศกาลนี้ก็ได้รับความนิยมมาตลอดนะคะ ทางร้านก็จะจัดซุ้มแบบน่ารักนะคะ เรียงแบบสวยงามนะคะ ตามความน่ารักตะมุตะมิโรแมนติกของเมืองเกาหลีนะคะ แล้วก็ทำให้ขนมเปเปโร่นะคะ มียอดขายที่แบบสูงมากนะคะ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งปีได้เลยค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะคะ ก็ไม่ใช่แค่ให้กันแบบคู่รักนะคะ ก็จะมีแบบให้คนที่แอบชอบ ให้คนที่มีคู่อยู่แล้วก็แบบเพิ่มความกระชับความรักให้มากขึ้นนะคะ ตันหยงก็มีขนมให้ลุงหนุ่ยด้วยนะคะ แอบซื้อมาแล้วค่ะ แต่ว่าลุงหนุ่ยให้ตันหยงแล้วนะคะ ตันหยงวันนี้ก็แอบซื้อมาไว้แล้วนะคะ นั่นแหละค่ะ เราก็ต้องเข้าเมืองตาเหลแล้วก็ต้องต้องเหลตาตามนะคะ เออ ไม่ใช่ดิ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามนะคะ <laughs> เข้าเมืองตาเหลต้องเหลตาตาม ก็ได้อยู่นะคะ ขนมเปเปโร่นี่ก็เป็นแทนเลขหนึ่งนะคะ นี่ถ้าเราเอามาเรียงกันสี่เดียว สี่ตัวนะคะ เรียงกันห้าตัวสิ แบบในรูปนะคะ ก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ตันหยงก็ มา พูดเกี่ยวกับวัน peperoday เท่านี้นะคะ ตันหยงตอนแรกตันหยงก็งงนะคะ วันอันนี้ทำไมต้องตั้งชื่อเปเปโร่ตันหยงก็ไปหา ข้อมูลมานะคะ นี่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะ ก็ไปหาข้อมูลมาแล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะตันหยงก็อยากทำให้เพื่อนๆดูนะคะ คนที่สงสัยอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนกับตันหยง ตันหยงก็สงสัยก็เลย หาข้อมูลมาแล้วก็มาอัดคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ตันหยงขอตัวลาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันเปเปโร่และทุกๆวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ